มาดูคุณป้าจะพาไปเดินนะคะ คุณป้าจะพาไปเดิน เออป้าป้าบ่หนี้จากดอกมันเห็นป้าป้า
ป้าอุจิอุตุสบัง
มันย่านป้าป้านี้จากมันน้องไข่โต
ป้าจ้าตะก็เลย
เฮ้ เป็นพ่อใจหลาย
บอกชิงเยอะ บอกชิง
บรรยากาศดีมากๆเลย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
บอกชิงบอกชิงเยอะ
บ่หอดใส่ดอกปลาเล็ก
จะได้ย่างเล่นน้ำข้นอย่างไรเงี้ยแต่
เฮ็ดจำนี่กับแอนเหือออกงานเหมือนเด้เนาะ บ็อกชิงบ็อกชิงบ็อกชิง
บ็อกชิงบ็อกชิง
อาเช
จังบ็อกชิงเยอะ
บ็อกชิงบ็อกชิงบ็อกชิงอาจารย์อาจารย์จริงจริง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 
ฮะบ้าจ้าเต้เต้
เต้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 
เต้บ้าจังเต้วะฮะคือ จ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้ามันกินยางหันอยู่
เอ้ยโอ้ยมันยางหัวด่วนกุนๆผลเนี่ยปลาเล็ก
ละมันสีลมนะคันลมนี่คันหลอกคุณได้สิบอกให้เนี่ยมันมันยาก
เดี๋ยวมันก็สิได้วัดกันล่ะ
เด็กน้อยต้องเรียนรู้ล่ะคุณเบิ่งมันยาง มันบ่คือยางอยู่ในบ้านเด้เบิ่งมันยางมันนึงเกิดมันนะกดจิ ไอ้ต้องกดจิ กูอยู่
ไปเลย ไปกับคุณป้าเลยหรอกไป แถวนี้บ่มีเด็กน้อยบ่
ฮะฮะ
บรรยากาศดีนะคะ อีสานบ้านนอก
ไอ้ยังกะยามแรงอากาศดี
อืมอากาศดีแฮง
ตาม
แล้วอีกอย่างต้นต้นใหม่มันหลาย
ป่านยางหกโมงครึ่งเพื่อ หกโมงครึ่ง
อีกอย่างต้นใหม่มันหลาย
เข้าบ้านอาบน้ำอยู่บ้าน
อันนี้เป็นโกดังอะไรเนี่ย
อันนี้เก็บรถ
โกดังเก็บรถ
สีเขา
โอ๊ย ปุ่นมีไก่พร้อมไก่ทอ <laughs> นี่มาโทรี อืมแต่ก่อนป้าเล็กเลี้ยงหมาใช่ไหม
เออแล่นแล่นนู่นลมคักๆ
บรรยากาศบ้าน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 
โทรี่เหรอ
ฮอดแล้วฮอดแล้วไปเรียนอะไรจับไก่เล่น นี่ว่าโตรีเด
ฮะแม่
นี่ว่าโตรี
จับบ่ได้มันขั้นสูงมันสินั่งโลด
อ่ะนี่ว่าโตรีเด
ไข่โต
โต อย่าไปเอาเด้อ
กดจิ
ไปไปลูกไป พุ่นปลาเล็กไปหอดไก่เหรออันนี้คอกไก่นะคะ ไปลูกไป เป็นแต่เป็นเกษตรกรอยู่ดอกเจ้า <laughs> มันจะเป็นเกษตรกรเนี่ย โอ้ฮานากิเรเดสเน่ โอ้ปลาดอกไม้
ไปเด้ไปไหนกุยเหรอ ほらほらばちゃん行くよ。
ไปเร็วเร็วเร็วบ่หอดสายเป็นดอกบะจังมาเต้น
ほらほらばちゃんこんにちは。
คุณยายนะคะ บ้านมีแต่หลังใหญ่ๆ
行くよ。
เดี๋ยวเดี๋ยว
ほら
ไป
ダメダメ。じゃあ行く行く。うん。
ไปต่อ すいません、失礼いたします。
行くよ。じゃあおばちゃん行こうよ。はいとのママママって。ให้มันยางเถอะนะให้มันยางหลายๆมันสิเมื่อยมันสิได้หลับ
ดอกไม้สวยๆ อืม
แม่มันง่วง
อันนี้เหมือนดอกลาเวนเดอร์นะก็เลย
มาละมาละ ดาเมคิตาไนไปดิ
เดี๋ยวมันกลับมา เอ้ย อุ้ยดีใจหลาย ดีใจหลาย
ระวังแต่ลูกสิล้มมันสิหัวเข่าถลอกมันมันเจ็บ
มันก็สิระวังมันนะ
มันบ่แม่นหิน
โอ้ดอกไม้สวยๆนะคะ ยามเย็น
บ่ได้รถอยู่มันมาเนาะ
อืม
เวลามันยางเมื่อยไก่เข็น
แท็กกุชี แท็กกุชีเดส
หนังยางน่ะมันไก่
อุ้ยดอกไม้สวยจัง อันนี้เป็นเฮาแตงโม
เฮาสวนผัก บ้านเขาเจ้าอยู่นี่เนาะอัน มันเป็นรุ่นที่เว้าหาสิ
เฮาแตงโม เฮาแตงโม ครับ
เรียกตะไคร้ไม่ให้คนปลูก ตะไคร้มาให้คนปลูกคน
ไอ้ ที่ป้าเล็กบอกว่าไปเก็บผักกะเพราไปตรงไหน
โอ้
สวนบ้านเรานุ่นเหรอ
สะพานสะพาน ตะไคร้ไม่ให้คนปลูกจะมันตะไคร้บ่ขึ้นหญ้าเต็มอับนับอยู่จักจังไส
โอ้เสียดายเนาะพื้นที่แหม
เออเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โอ้เป็นตะปลูก เป็นตะปลูกของเนาะโอ้ยทำไม อายายั่วอย่าสิปลูกของ
พูน สวนผักเขาเจ้า ย่างไปก็เก็บไปนำ
ปลูกนั่นปลูกนี่
แล้วเชื่อพ่อเขาเจ้าก็ขอเขาเจ้า ปากเดียวเนาะ
<laughs> ปลูกนั่นปลูกนี่เนาะป้าเล็กเห็นอัน
เออ
อันป้าเล็กได้เบิ่งช่องอันนั้นบ่ YouTube เป็นโนอะชาแนลนั่นแหม
บ่ได้เบิ่ง
แม่แม่มแหม
อ๋อบ่ได้เบิ่ง
อืม
โอ้ย
ปลูกผักอุ้ยคนติดตาม
ปลูกบ่ไหวดอกอันนั้นเขาเจ้าปลูกขาย
บ่ได้ปลูกขายได้เขาปลูกซื้อๆปลูกกินปลูกเฮ็ดคอนเทนต์แหม
อ๋อ
เออปลูกทำคอน
ลงทุนปลูกแล้วให้เขาเจ้ามาเก็บเอากิโลละห้าเฮ็ด
อืม
ส่วนมากสิเป็นจังซั่นอาจจะหีเต็มเลยมันสิเอาผักหยังมารวมรวมกันหลายๆอย่าง
ปลูกทำคอนเทนต์เห็นเขาเห็นโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยเผือกเหรอ
เออ
ปะโท
เผือกแล้วก็บักทั่วนี่บักทั่วดินนี่
เผือกเผือก อันนี้ถั่วดิน
แต่ว่าออกมานี่มีแต่ไร่นาเขากับสวนกับต้นไม้
โอ้ยสดชื่นมากเลยไปไข่ตัว
ว่าบ่เป็นแต่เบิ่งหนูเลยนะ ไอ้ต่อยเลยไอ้กูไหนอีจิงโง่บ่มีนั่นล่ะ
อะจ๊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 ะ มันอยากให้คนหยอกมันไข่ตัวไปยืน
ไอ้ตัว ไอ้ตัว
ไปยืนอยู่กลางทงนาเลย
นี่นี่ให้มันยืนอยู่ป่าข้าวโพดไง
เร็ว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 มาลูกมา โอ้ยสดชื่นมากๆเลยค่ะ
เออ ไปจังเลยเด้
<laughs> มันมาขี่ดินทราย <laughs> โอ้ย ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ ตะเวนกำลังตกดินพี่น้องเอ้ย สวยงามมากเลยอ่ะ อันนี้ สวน สวนทู สวนถั่วลิสง สวนถั่วลิสงนะคะ ตรงนู้นทุ่งนา สวยๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามมาก โอ้ยปิดจ้า ไปเร็วไปเร็วมาลูกมา เร็วเร็วเร็ว เจ้า โอ้ยเด้โอ้ยเด้ บ้าเจ้าอีจัตตโย ป้าไปหอดไกลเหรอบักหลานยางมาเลยลูก ตั้งใจยางคักแน่เนี่ย อาจ้ะ โอ้ยเด้ มาลูกมา เร็ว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 อย่าไปแวะหันแวะหนีไรทอโอ้ยโอ้ยเด้ อะปะเด็ด ไปแวะหันแวะหนีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพ่อเย่แวะ ว้า ตกใจตกใจเอาไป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  อุ้ยทุ่งนาสวยงามมากพี่น้อง โอ้โหแบบ สวยสวย สวยงามมาก
ไว้ก็บอกว่าน้าเขา
โอ้ยป้าเล็ก ป้าเล็กก้อนเมฆตรงนั้นสวยสวย
ได้ได้
สวยมาก
ไปดิ ไปต่อไปดิ
ทุ่งนากว้างข้าวกำลังงามเลย
แม่เกลือ
早く行ってなさい。ほら車来るよ。ไปเลยอีเนปะ
บ็อกซิ่งเยอะบ็อกซิ่งเยอะบ็อกซิ่งเยอะ
โอ้ มันบน มันหนีจากอายาได้น้องไข่โต มาเลย <laughs> จับมันเวียงเลย จับเวียงเลยมีนกด้วยลูกมีนกบินด้วย
เอาเอา
ฮ้อนแล้วได้ปะดิ
ลาทีมมัวกันได้ปะดิ
ฮ้อนแล้วเริ่มทิมแล้ว ฮอลามิเตะไข่โตโทริมอ โทริมอหรือไง
แม่ที่เตลือรถมาเดิน
โอ้ยังมีรถมาอยู่เนาะ ไปะอีกุอีกุ อู้ คาเรตะมามาดักกุ เมื่อยไป
แล้วก็มีต้นบักอัน ที่เขาเซาที่เฮา
อ๋อ
เขาเซาที่เฮาเห็น
ไม่ไกลเหรอไปเลย ตรงด้านหน้าเลยนะ
ที่สวนมะฮุงมาปลูกสวนมะฮุง
อืม ไปลูกไปเดินเลยเดินตามโอบาซังเลย
คนไทยอ่ะพวกเคนยูเซนนะ
อ๋อ ไปไปไปแล้วเร็วเร็วเร็ว อันนี้นะคะเป็นเป็นที่ที่ อ่า คุณลุงคุณป้านะคะเป็นมรดกของปู่คุณย่านะคะให้คนไทยเขาเช่าแล้วก็คนญี่ปุ่นเขาเช่าทำสวน นะคะสวนดอกไม้แล้วก็สวนมะละกอ มองไปด้านนี้ก็มีทุ่งนะ
โอ้ยถ้าเป็นย้ายยางละพุ่นเหลียว
ข้าวมันออกรวงแล้วนี่
แต่ว่าออกกำลังกายในเหงื่อแตกพุ่นเหลียว
อุ้ยเขาออกห่วงแล้ว ต้นน้อยๆนึง
เข่าออกรวง
ดูการเกษตรญี่ปุ่นนะคะ
เข่าของงามบนต้นเตี้ยๆ
ข้าวแบบต้นเตี้ยๆออกรวงแล้วนี่เห็นบอป้าด งามขนาดเลย สวยงามมากเลยมีนกบินด้วยน้องไข่โตเห็นไหม
นี่บักหอยก็เคยเห็นครับเพื่อนนี่บักหอยนี่เออ
เต็มเลยเหรอป้าเล็ก โอ้สวย สวยมากเข่างาม เข่างามอีหลีพี่น้อง นั่นเอาหมวกลงให้ดัง เป็นพื้นที่ที่ ของคุณปู่คุณย่านะคะให้เขาเช่าเนาะ เพราะคุณปู่กับคุณย่าเสียแล้วนะคะ เสียแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าคุณลุงแล้วก็ ทำงานบริษัทแกก็เลยแบบว่าไม่ชินกับการทำไร่ทำสวนเนาะก็เลยให้ให้เขาเช่าที่ทำ อืม ผู้จัดการหน่อยมาตรวจ มรดก <laughs> จัดการหน่อยมาตรวจมรดก แบบข้าวงามมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ออกรวงแล้วอ่ะ มาลูกมา อีกกันไหนดิโอ้ยดิโอ้ยดิ มาเร็วๆมีหอยขมพร้อมบ่มีบักหอยจูบพร้อม มาเร็วๆเร็วๆ บอบอบอเอาดอก โอ้ยแมงหลาย เบิ่งแม่เข่าแม่งามอีหลี ข้าวสวยมากค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แบบมันสดชื่นมากๆเลยอ่ะ
กี้มาเก็บได้สาม
ออนซอนข้าวนะคะแบบงามมากๆนะคะ มีแต่กอใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเห็นบ่ป๊าด งามอีหลีพี่น้อง
ไม่แท้ไม่ใต้กุ้งเนาะ กุ้งกับเอิ้นกุ้งเหรอกุ้งกุ้งมันกุ้งอัน
กุ้งฝอยบ่ปลาเล็ก
บัวกุ้งเอียงก่อนที่ว่ากล้ามมันคือกล้ามปูนะ
อ๋อกุ้งกำกามบ่
เออ
โอ้ข้าวออกรวง มามามาดักกือ อ่ะมามาดักกือ น้องๆค่อยโตแล้วเมื่อยแล้ว โจโจ โอ้ใครไปได้หรอใครตัวเขางามคัก เขางามคักอีดีเนาะ โอ้ย ข้าวแบบสวยงามมากๆเลย โอ้ยมีหอนนกอินทรี โอ้ <laughs> มีหอนนกอินทรี ข้าวสวยมากๆเลยครับ ต้นน้อยๆออกห่วงวะสัน เออ อันนี้เป็นสวนแตงนะคะ เขาปลูกแตงในเฮา ไม่ไปหรอกลูก
อยากเอาผักยังบ่เขาว่าตะกี้เอามาเก็บกะเพรานี่แหละก็เอาเอาปลามาให้เขา
อื ม โอ้มันจิหัวสักได้ลูก <laughs> อันนี้ปลูกถั่วเนาะเขาปลูกเฮานั่นเขาปลูกแตง
เอาปลามาให้เขา พูน เขาปลูกไว้อีกเออเด็กน้อยแท้กันปลูกเด็ก
อันนั้นถั่วพริกบะเขือกับมี
ตัว ยามมื้อเว้นมันมาเอามาขอเขาได้เด็กน้อยแท้
กะเพรา อืม
มันเห็นหน้ามันก็ยิ้มผงกหัวให้เนาะตะกี้มึงปลูกหมู
เขาก็ดีใจเนาะพ่อคนไทยน้ำกัน
ดีใจซื้อปลาเออเอาปลามาให้มันเนาะเขาเก็บผักอันนี้
ดีใจพ่อคนไทยน้ำกันอ่ะบักน้อยๆมันเข้าไปยืนเอาเหยาะอยู่นี่นี่ฮะ
เออ เอามันก็ขึ้นได้ไงวะ จะไม่ฉลาดเนาะ
มายืนเอาเหยาะอย่างนี้นี่ฮะ
เห็นผู้ใหญ่ขึ้นปีนก็ขึ้นน้ำเขาโอ้
ฮะ
ยด่าแม่อาบุญนายอีกก็ อาบุญนายบุญนาย ก็ ด่าแม่อยู่อีกก็ ด่าแม่
อันนี้สวนกระเจี๊ยบอุ้ยสวยมากท้องฟ้า อุ้ยป้าเล็กมันสวยมากเลยอะก้อนเมฆอะนะ
อืม เออ แม่นแล้วมันกำลังจะเว้นที่ตกดิน
ไม่ได้พบบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบนะคะคุณยายเก็บกระเจี๊ยบ
บ้านเนาะ เรื่องเขาพูดเขาปลูกบักอันนี้ก็บักแตง
ต้นกระเจี๊ยบญี่ปุ่น อันนี้แตงโม
บักแตงจีน
นี่แตงโมแตง
ก็บักรู แตงจีน
แตงจีนเนาะ
หน่วยยาวๆน่ะ ขาว
โอ้บรรยากาศดีมากค่ะ เอฟ ซี ป้าเล็กอันเฮานั่นที่เห็นอยู่นั่นมันมันเป็นทีตรงที่เฮาอันให้เขาเซามันบ่
อันก็ บัก ดอกไม้ที่เขาเศร้าล่ะ
อ๋อ
เขาเศร้าที่เขาเนาะ
อันนั้นเฮาตรงนั้นนะคะเป็นที่ที่
ปลูกดอกไม้
ให้เขาเช่าปลูกดอกไม้
เขาเช่าเขาเช่าที่เขาเป็นปีเนาะ
อืมเป็นปีเหรอ
เออเขาไม่ได้เช่าเป็นเดือนเช่าเป็นปีแมนบัดนะ
อืม โรบาจัง
เขามาจะโดดแล้วนะเช่ามา
คมบางว่า เฮ้ย เจ็บกระเจี๊ยบ
แพงจะตายกระเจี๊ยบที่ญี่ปุ่น
อืม ห้าลูกกับสองแฮกเนาะเล็กใช่ไหม บรรยากาศสวยงามมาก
ดอกกระเจียวแทง สามสามนอสองแหง ทีเดียวนะแก้สายตาเนี่ยใบมอนบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
ตัวผู้ดินี่ต้นผู้
นี่เหรอต้นหม่อน
เออนี่ละ ย้ายเก็บไปต้มน้ำกินก็เอาไปตากแห้งเนี่ยเออ
เหรอ ต้นหม่อนบ้านเราเนี่ย
เออนี่ละเนี่ย้
โอ
เนี่ยย้ายไปต้มกินแก้สายตาตื่นมานี่ตาซึนมากอกนี่อยู่นะตากแห้งไว้
ต้นหม่อน เหรอ เหรอ
เออ
ต้นใบหม่อนบ้านเราค่ะ
มันดุมันอยากงาน
ทั้งหิวนม
บ่
อืม บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อยากให้มาสูดบรรยากาศแบบ โล่งมากๆอันนี้เป็นสวนดอกไม้นะคะ
บ่บอกถือพระเจ้าทั้งหมด
สวนดอกดาวเรืองสวยสวย
นี่นะบอกถือ
อยากบอกว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะ อันนี้เป็นมัน มันเทศเนาะ ดาวเรือง ไปลูกไป จ้าอันนี้สวนข้าวโพดครับ
นะถ้าเห็นบ่ดอกไม้